กราบสวัสดีแฟนๆที่น่ารักทุกท่านครับ ผม DaddyF Gaming by BonfireGathering กับเกม Cat Fantasy นะครับ วันนี้ไม่ได้มาแนะนำโหมดในการเล่นเกมครับ แต่จะมาแนะนำประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้ ผ่านมา 5 เดือนเล่นตั้งแต่เกมเปิด วันแรกนะครับ ไม่ได้อยากให้ทุกคนพลาดเหมือนผม อยากให้วางแผนให้ดีนะครับ ในการเปิดตัวละครในเกมนี้นะครับ ถ้าเราเล่นสายสะสมเปิดได้ทุกตัวไม่เป็นไรครับ สายสะสม แต่ถ้าเราจะเล่นในโหมดต่างๆ อย่างเช่น โหมด PVP เราจะต้องมีสกาเลต เราจะต้องมี
Someone that can't be understood,
อาร์ฟอร์สนะครับ
just like me.
เราจะต้องมีตัวกลางโล่ หนาๆสักตัวหนึ่ง ไม่อัญญาหรือเป็นเซกิ นะครับ ต้องทำดาวให้ถึง นะครับ ต้องทำดาวให้ถึง ผมทำดาวไม่ถึงเมื่อก่อนผมเปิดตัวมิกะ นี่นะครับมิกะ ผมเปิดตัวละครมั่วซั่วมากอ่ะผมยกตัวอย่างผมเปิดมิกะก่อนหน้านี้มิกะของผมเนี่ยแค่3ดาว ผมเปิดไม่ถึงวางแผนไม่ดี มันกลายเป็นว่ามิกะใช้ความสามารถได้ไม่เต็มที่ ไม่เต็มที่ยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ คือมิกะเนี่ย ถ้ามัน3ดาวมันจะไม่ได้เอฟเฟกต์ของ 4 ดาวมันยังไม่ถึง
How we are different
มันก็จะครึ่งครึ่งกลางกลางใช้ได้แค่2ดาว ถ้าเราอัพเต็ม4ดาวปุ๊บ มันจะได้เอฟเฟกต์ damage critical เพิ่มมาด้วย แล้วก็
Smile on.
จะสามารถทำให้เราเนี่ยติดเอฟเฟกต์โจมตีตามก็คือว่าออกไปโจมตีฟรี
Before I close my eyes,
ได้เพิ่มขึ้นนะครับ
the sun comes up to
เราต้องวางแผนให้ดีเวลาเปิดตัวละคร อย่างชิโร่เนี่ยชิโร่ผมว่าผมทำดาวเยอะไปจริงๆชิโร่เปิดไว้แค่ดาวเดียวก็พอ ใช่ไหมครับ ดาวเดียวก็พอ
Can't go is we have paid for that shows exactly what you are
มิโนทาร่าเนี่ย1ดาว4ดาว6ดาวได้นะครับ
and be a piece of shit
สกาเลตทำไมผมทำสกาเลต6ดาว ของผมมาใน PVP นะครับ ไม่มีตัว damage แรงๆเลย ผมจะมีแต่ ตัวละครที่ใช้เล่น PVE ก็คือตะลุยด่าน ตีบอสนะครับ ถ้า PVP ผมไม่มีผมจึงต้องทำสกาเลต6ดาว นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยวางแผนให้ดี เก็บ ลูกแก้วแดงไว้เยอะๆ เพื่อที่จะเปิดตัวที่มันสำคัญสำคัญนะครับ พอถึงเวลาเดี๋ยวเราจะใช้ไม่พอครับ เหมือนถ้าเราจะทำ6ดาวนะ 6 ดาวอย่างน้อยๆ ลูกแก้วแดงเราต้องมี ประมาณ 60,000 อัพขึ้นไปเลย 60,000 อัพ ยังไม่รวมเพชรฟ้าที่สำรองนะครับ เราไม่รู้ว่าเราจะเปิดตัวละครมาเนี่ยเกลือหรือเปล่า เราก็ต้องเผื่อๆไว้นะครับ ก็ผมขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่น ใหม่ทุกคนนะครับ ผู้เล่นเก่านี้เราไม่พูดถึงผู้เล่นเก่าตอนนี้เขาไปไกลแล้วนะครับ เก่งๆมีเยอะมากตอนนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้เล่นใหม่ทุกคน อย่าท้อนะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ สนุกกับเกมนะครับ อย่า เปรียบเทียบตัวเองกับใคร เดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ ขอให้ enjoy กับเกม มีความสุขกับการเล่น Cat Fantasy นะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ เข้ามารับชมช่อง DaddyF Gaming ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ